หลังนี้มีอาการครับพี่น้องฮึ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  ลำแล้วพี่น้องลำแน่นเลยทีวะ นั่นแหละ โอ้ยครับ
ใส่สวยอยู่
โอ้อยู่อยู่ครับอยู่อยู่
เดี๋ยว
หลังนี้ดามจมครับพี่น้องอู้ปลาเขามุนเลย
จุบคักเถอะ
เบิ่งว่าขั้นเปียกๆเลยอื้ออยู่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 อู้อู้
อู้ยูยูยู
ว่าแล้วมีรุ่นมีรุ่น มีรุ่นพี่น้อง อู้อู้ อู้สะบัดอู้ตัวขาว อ๋อตาลำโล
เอาบุเลยปะ
จมเลยครับหลังนี้ครับ มีอาการครับพี่น้อง อู้ขั้นโกงครึ่งหนึ่งเลยครับ คุณ อู้อู้พี่พี่พี่โคก โคกขึ้นโคกพี่ อู้
อืดหัวโต นี่มานี่ละ
ขั้นจมครับพี่น้อง อยู่
อยู่อยู่
อยู่อยู่ อู้ อยู่ครับอยู่อยู่ อู้
ว้าใส่งามตัว
ใส่ง่าอู้กินเลย
อู้กินเลิกเถอะวะ
สวัสดีครับผมพันเตาหากินเลาะทุ่งครับผมสวัสดีพี่น้องปองปายสุวงสุวรรณกันแล้วกันครับผม ครับผมวันนี้มาพบพ่อกับพันเตาหากินเลาะทุ่งอีกคือเก่าครับผม พาพี่พน้องมาใส่เบ็ดคันเหยื่อกับปูคือเก่าครับผมหลังจากห่างหายไปหลายหมื่นแล้วครับกับปูมันหายากตอนนี้ก็เริ่มพ่อหาได้แน่แล้วนะครับ วันนี้ก็มากับทีมงานคือเก่าครับผม
สวัสดีครับพันจันทร์หากิโลทงครับผม
ครับวันนี้มา มาสองคนกับพันจันครับ พันเฟียบาดเจ็บนอนอยู่โรงพยาบาลครับ หนูกัดมือแผลอักเสบติดเชื้อ รักษาตัวอยู่โรงพยาบาลอยู่ครับตอนนี้ พันเตยกันยาก เบิ่งคนเฒ่าเนาะครับเลยบ่ได้มานำนะครับวันนี้ วันนี้มาหมายบ้านตาดีคือเก่าครับผม ครับไปลุ้นไปติดตามมันครับเมื่อสิมานบ่ครับมื้อนี้ ใส่เบ็ดกันเลยครับผม เดี๋ยวมีทางขางอยู่ ฮะ ก็เป็นป้าพื้นนี่แหละ ใส่เบ็ดยังบ่แล้วเลยพี่น้อง ฝนมาแล้วครับมืดตึ๊บมาเลยครับ ฝนทั้งลมครับ หลังสุดท้ายครับ ไม้สวยแห้งวันนี้พี่น้อง น้ำขึ้น แห้งครับ เหมาะแห้งครับแต่ว่าปลาสิกินให้บ่กับบ่รู้นะครับต้องรอลุ้นเบิ่งมื้อเช้านะครับ ว่าใส่ไว้เฮาบ่ยามยามคืนเนาะยามยามเช้าเทื่อเดียวเลยพี่น้อง อ่ะเรียบร้อยครับผม ครับก็สวัสดีพี่น้องยามเช้าๆครับผม ได้เวลาพาพี่พาน้องมายามเบ็ดครับผม หมู่บ้านใส่เบ็ดแล้วฝนตกเมื่อคืนเลยพี่น้องตกลิ้น ตกว่าแห้งปานใดดอก ลุ้นเบิ่งครับว่าเช้านี้สิมานบ่ครับมีแต่มีตัวให้พี่ให้น้องเบิ่งบ่ พานจันย่างออกนาแล้วครับ ครับไปลุ้นน้ำกันครับผม หลังนี้มีอาการครับพี่น้อง อยู่บ่บุนี่ นี่นี่ โอ้บ่อยู่ ขาดปากพี่น้อง รุดครับหลังนี้รุด โอ้ยมัน มันดินรุดโอ้เสียดายเนาะ เอา เสียบเงี้ยไว้รุ่นยังเว้นครับพี่น้อง หลังนี้มีอาการครับพี่น้องฮึฮึฮึ ฮึฮึ ฮึ ลำแล้วพี่น้องลำแล้ว โอ้ใส่งามอยู่สิ งามอยู่งามอยู่ ถอนถอนดำไปเลยไหม
โอ้เสียเงิน
โคตรแน่นเลยทีวะ นั่นแหละ โอ้ยครับ
ใส่สวยอยู่
ใส่งามๆอยู่ครับพี่น้อง แต้มแรกแหกหมานครับเสาร์นี้
ขาดไปสองซะ
ใส่ใส่ถุงนี้ก็เลย
งาม
ถุงเขียวนี่แหละ
เอาบ่
เอา
งามอยู่
ใส่งามๆอยู่
ปลาเนี่ยปู บับ
เรียบร้อยครับผม
เนี่ยมา
หลังนี้มีอาการครับพี่น้อง อยู่ไอ้บ่ อยู่บ่ทิศ
บ่ หลุดแล้ว
โอ้รู้ดิกแล้วครับ
โอ้ดุนดินจนเละ
ห้อยดินจน
หมุนหมดแล้วเนาะ
เออ
ปุดดู โอ้ยังบ่มี
หลังนี้มีอาการครับพี่น้อง โอ้อยู่อยู่ครับอยู่อยู่
เอ๊ะ
ใส่หน่อยครับตัวนี้ เอา เกือบหลุดเอ้ย
เฮ้ย
อุ้ยดี
เห็ดชู่ชู่
ดีนะ <laughs> คุบตั้ง ปลามันเหย่าเหรอมันไม่มีแห้ง เลยเมื่อกี้หลังเราใส่เมื่อแล้ว ครับตอนนี้เขาก็ยามเบ็ดแล้วแล้วนะครับพี่น้อง มือแรกผลงานไม่ค่อย ประทับใจปานใดครับเดี๋ยวปลาสองแต้มครับพี่น้อง แต่ว่าเขาเสียไว้สองมือนะครับพี่น้อง รอลุ้นว่ามือที่สองว่ามันสิเป็นยังไงครับ นี่เดี๋ยวปลาสองแต้มครับมือนี้ พอได้ต้มแล้วครับ เสียบเหยื่อไว้อยู่นะครับรอลุ้นยามเว้นเบิ่งครับ ในเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube หากินเลาะทุ่งให้ผ่านเตาแล้วก็ทีมงานนำแน่กันแล้วกันครับผม สวัสดีครับผมพันเตาหากินเลาะทุ่งครับผมสวัสดีพี่น้องปองปายสุบงสุบอนกันแล้วกันครับ ครับ ต่อจาก อี พี ที่แล้วครับผมมีมายามเบ็ดเบิงยามเว้นครับเอาเหยื่อมาเสียบไว้รอลุ่นยามเช้านะครับผม วันนี้ก็มากับผ่านจันทร์คือเก่าครับผม
สวัสดีครับพานจันทร์ครับผม
ครับไปลุ้นเบิ่งครับว่าปลาสิกินให้บ่ครับยามเว้นครับ ไปยามเบ็ดนำกันเลยครับผม หลังนี้ดามจมครับพี่น้องอู้ปลาเขามุนเลย
โอ้ จุบคักเถอะ
เบิ่งว่าขั้นเปียกๆเลยอื้ออยู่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 อู้อู้
อู้ยูยูยู
ว่าแล้วมีรุ่นมีรุ่น มีรุ่นพี่น้องอู้อู้ อู้สะบัดอู้ตัวขาว อ๋อตาลำโล
เอาบุเลยปะ
ว้ายหมานเสือเนี่ยเว้นพี่น้อง
น่าจะมีเต็ม
ก็เรากินน้ำปลาเขาเลยวะ ปลาเขามาเอาปลาใส่ก่อน อู้ใส่งามอยู่ครับพี่น้อง นี่ เมื่อเดี๋ยวขี้มาขี้มีรถ
ที่อยู่เบาะรถ
เออ ลืม
ถอยไปเลยเลย หักเทปเลย
ดาวเพดานมันเนาะแข็งเพียงครับ
ปะทุ
สวยงามเลยครับพี่น้อง ดินจนว่าปลาปลาเขามุนเลยบางคนมันดีเนาะ
มันงับ
พอเลยวะ
มันงับปากไว้ไหม
ติดบังแข็งมาน้ำน้าเนาะ
อืม ยานเบ็ดสิหักดิ นะ
งอเลยนะ
งอแล้วอัดรถเนาะ
เออ เรียบร้อยครับ อยู่อยู่แล้ว ตามจมเลยครับหลังนี้ครับ มีอาการครับพี่น้อง อู้คันโกงครึ่งหนึ่งเลยครับ อืม ลำแล้วลำแล้ว นี่แหละครับยำเว้นได้รุ่นครับ เขาเสียบเงี้ยไว้นะครับมือเศร้านี่ ช่วงนี้เขาก็สิเสียบเงี้ยไว้รุ่นมืออื่นเศร้านะครับ รอบสุดท้ายนะครับนี่ มาพันจันทร์มาแล้วลูก
ท่านคงเลยบอก
หลังโกงได้แล้วนี่ขั้น ขั้นเบ็ดโกงครึ่งหนึ่งเลยครับ คุณปลาคุณปลา
อู้ลำโลเลยตัว
คุณคุณคุณโอ้โอ้พี่พี่พี่โคก
อะไร
โคกคุณโคกพี่ อู้
อืดหัวโต อยากแย่งจะน้อยหัว
ปลาลูกออกแล้วมั้งเนาะ
ปลาลูกขอบเออ
อืม อ้วนอยู่ตัวปลาใส่โลเลยแต่หัวโลกลัวเนาะมันอ้วนเนาะ
อืม มันอยากจอยกันเลย มาดีตัวปี ปลาอึดเยอะก็เพื่อปลาลูก ลูกโคกว่ะ
เจ๊กแล้วมันก็
อาจจะเป็นลูกคอกคือ ใส่หัวใหญ่ครับ ปลาไม่น้อยเลยปลาตัวนี้
เออแล้วเขามันอ้วนเนาะ
อืม
เอาเอาแต่มันได้
พี่ดานอีกแล้ว
เขาต้องยางไปเอาอันนั้นครีมกับอันนั้นคือเก่าเด้มันยิบเหยื่อ กับกระปุกอยู่ใส่ว่ารถไหม <coughs> ลืมมามาเลย อ๋อครับเรียบร้อยครับ ผลงานยามเว้นครับนี่ สองแต้มสวยๆอยู่ครับพี่น้อง เขาเสียบเหยื่อไว้แล้วนะครับ อะไรก็ รอลุ้นเบิ่ง
งามอยู่เลยล่ะ
ยามเช้าครับว่าสิหมานบ่ครับ
ใส่งาม เนาะ
มื้อเช้าเขาสิกู้
ใส่สวยอยู่เลย
กู้กลับเลยนะครับ พี่น้องเออ อันนี้ก็ยามเว้นก็ถือว่าหมานอยู่นะครับสองแต้มใหญ่ๆครับผม
สวัสดีครับ
เอาปลาไปแช่ไว้เขาสิลงไปหาตีเลาะตีปลาโดนะครับ มื้อเช้ายังค่อยมาลุ้นน้ำกันอีกรอบนึงครับผม เอาก็สวัสดีพี่น้องยามเช้าๆครับผม
มาไงเลย
มื้อที่สองของการ ยามเบ็ดเหยื่อกับปูครับ มื้อนี้เฮาสิกู้เลยเนาะพี่น้องเพราะว่า <coughs> สิได้ไปใส่เบ็ดปลากดเนาะครับ มาลุ้นน้ำกันครับผมว่าสิหมานบ่ครับมื้อนี้ครับ มื้อแรกได้สองตัวนะครับมื้อวานยามเว้นก็ได้สอง ลุ้นเบิ่งเช้านี้ว่าสิได้จักแต้มครับผม มันคือบ่ค่อยกินเนาะ เออเขาแท่งปลาหรือเขาเฮ็ดอย่างวะ ครับ ใส่อู้ หลังนี้มีอาการครับพี่น้อง ดามจมเลยครับ อยู่ว่าสิเบิ่ง
ตัวนี้แหละตัวที่รุดหมู่บ้านเนาะ
เออที่มันขาดปากหมู่บ้านนั่นแหละ
ว้ายรุดแล้ว
บ่อยู่บ่
นี่เนี่ยเห็นเบ็ดแล้ว
เออเสียดายเนาะ
สองเกลือตัวนี้เนาะ
อืม บ่อยู่ครับพี่น้อง
ดำจมเลย
หลังนี้มีอาการพี่น้อง อู้ เบิ่งขั้นไหมว่าขั้นเปียกๆก็เลยทิศ
ไม่ไม่เนี่ย
ขั้นจมครับพี่น้อง อยู่บ่
อยู่
อยู่อยู่บ่ อู้ อยู่ครับอยู่อยู่ อู้
ว้าใส่งามตัว
ใส่ง่าอู้กินเลย
อู้กินเล็กแต่ว่า ตัดออกเลยเนาะ
ตัดตัวกินเลยกว่านี้
มาจ่ายเชือมา
อ๋อ
เออได้เห็นเต็มเนี่ยเว้ย
ว่าแต่สิบ่มีแต้มเท่า ใส่งามๆอยู่ครับพี่น้อง โอ้ กินลึก อ้วนอยู่เนาะตัวนี้เนาะ อ๋อครับ เสาร์นี้หนึ่งแต้มครับผม ล้างน้ำมาหรอวะ
มาแล้ว
ล้างเบ็ดแล้วพี่น้องล้างเบ็ดแล้ว เสาร์นี้บ่หมานเลยครับพี่น้อง เอาเสือกมันจะมัดเลยบ่
เลย
อืม เอา ผลงานเสาร์นี้ครับแต้มเดียวครับพี่น้อง ร่วมสองมือสองคืน ได้ปลาหาแต้มครับ ว่านตอนเช้าได้สองตอนแรกได้สองมื้อนี้ตอนเช้าได้อีกหนึ่งแต้มครับผม ถือว่า บ่ค่อยมันแล้วครับพอได้ได้ต้ม เขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube หากินเลาะทุ่งให้ ผ่านเตาแล้วก็ทีมงานนำในกันแล้วกันครับผม เขามาแล้วก็ขอให้ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงสุขุสุขคนครับผม สำหรับคลิปนี้ผมผ่านเตาหากินเลาะทุ่งต้องขอลาพี่และน้องไปก่อนครับ พบกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม